โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมไม้นะครับ และเรานะครับ ก็ LK Auto Trade นะครับผม วันนี้นะครับจะพามาชมรถ Portofino M นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเลยนะครับ นี่เลยครับ สีขาวครับ คือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า Portofino M เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มี Portofino เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็น Portofino เฉยๆนะครับ แต่คันนี้จะเป็น M นะครับ ซึ่งมีความสปอร์ตมากกว่าและดุดันมากกว่า แรงม้าเนี่ยมากถึง 60 ตัวนะครับ มีมาให้มากกว่าคันเดิมนะครับ ถึง 60 ตัวนะครับ และเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ 8 speed Dual Clutch นะครับ ก็คือไหลลื่นมากๆเลยครับ แล้วก็มีโหมดที่พวงมาลัยเนี่ยแบบใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความต่างนะครับ ก็คือจะมีแรงม้ากับพวงมาลัยของเขานะครับ รถตัวนี้นะครับเป็นรถเปิดประทุนนะครับ เป็น Ferrari ตัวเปิดประทุนนะครับผม ก็สวยงามมากๆเลยครับ นี่ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบรถ Portofino M นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ Cavallino นะครับ ที่นี่ได้เลยนะครับ ต้องบอกว่า บริการนะครับ ดีมากเลยนะครับ ที่นี่ นี่เลย Portofino M ครับ